มาเรียนรู้กันต่อในหัวข้อที่ 3 กันนะคะ สติกับการทำงานของสมอง อารมณ์ความรู้สึก สมองของมนุษย์เป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สมองประกอบด้วยเซลล์ประสาทจำนวนมากที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายซับซ้อน การเชื่อมต่อเหล่านี้ทำให้เกิดการเรียนรู้และจดจำ ประสบการณ์ชีวิตและสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการสร้างเครือข่ายเหล่านี้ ทำให้คนแต่ละคนมีสมองที่แตกต่างกัน สมองควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ผ่านการเรียนรู้และการสร้างนิสัย สมองจะสร้างรูปแบบการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆจากประสบการณ์ที่เคยพบเจอ รูปแบบการตอบสนองเหล่านี้จะกลายเป็นนิสัย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผ่านการเรียนรู้และฝึกฝนค่ะ การฝึกสติและสมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมอง การฝึกสติและสมาธิจะช่วยสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆในสมอง การเชื่อมต่อเหล่านี้จะช่วยให้เราควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมใหม่ๆที่พัฒนาขึ้น เช่น การมีสติ การแก้ปัญหา และความสุขสบายทางใจ สมองของคนเราประกอบด้วยเครือข่ายเซลล์สมองที่เรียกว่านิวรอนจำนวนมากมายมหาศาล หรือประมาณได้ว่า 100,000 ล้านเซลล์ โดยเซลล์เหล่านี้จะไม่ติดกัน แต่จะเชื่อมโยงกันทางกิ่งก้านของเซลล์ หรือที่เรียกว่าแอ็กซอนและเดนไดรต์ ส่วนที่เชื่อมต่อกันนี้เรียกว่าซินแนปซิส นิวรอนจะส่งผ่านข้อมูลจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งอย่างรวดเร็วมาก เหมือนการส่งผ่านกระแสไฟฟ้า แต่เป็นกระบวนการทางชีวเคมี ทำให้ข้อมูลต่างๆ ถูกถ่ายทอดไปทั่วสมองได้เพียงเวลาเสี้ยววินาทีค่ะ สมองของคนเราจะทำหน้าที่พื้นฐานในการสั่งการอวัยวะต่างๆ ให้พร้อมจะสู้หรือหนีเพื่อปกป้องตัวเองจากพยันตรายต่างๆ และดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย เมื่ออวัยวะรับสัมผัสต่างๆ ส่งข้อมูลให้สมอง เช่น ตาเห็นภาพ หูได้ยินเสียง ลิ้นรับรส ผิวหนัง สัมผัสสิ่งต่างๆ สมองจะตีความและสั่งการทำให้เกิดการโต้ตอบ เมื่อโต้ตอบไปแล้วรอดปลอดภัย สมองก็จะเก็บไว้เป็นแบบแผนความคิดและความทรงจำ เมื่อเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นอีก สมองก็จะสั่งการให้มีปฏิกิริยาโต้ตอบแบบเดิมๆอีกทุกครั้ง ไปจนเกิดเป็นนิสัย ทำให้คนเราติดอยู่กับกับดักวังวนของการสั่งการแบบเดิมๆของสมอง เช่น เมื่อถูกผู้อื่นทำให้ไม่พอใจ ก็จะโต้ตอบด้วยวาจาหรือการกระทำออกไปทันที ทำให้ผู้อื่นไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย ทั้งนี้แต่ละบุคคลจะมีประสบการณ์ชีวิต การเลี้ยงดูและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทำให้สมองของแต่ละคนมีแบบแผนความคิด ความทรงจำ และปฏิกิริยาโต้ตอบที่แตกต่างกันไป อาจกล่าวได้ว่าไม่มีสมองของใครที่จะเหมือนกันไปทุกอย่าง ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้คนเรามีบุคลิกภาพ อัตลักษณ์ และนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ภายหลังจากที่บุคคลได้รับการฝึกสติและสมาธิไประยะหนึ่งแล้ว จะเปรียบเสมือนเราได้โปรแกรมการทำงานของสมองใหม่ค่ะ นิวรอนหรือเซลล์สมองจะเกิดการส่งผ่านข้อมูลกับนิวรอนตัวใหม่ๆ ด้วยการเชื่อมต่อใหม่ๆ เกิดวงจรการเรียนรู้ใหม่ ทำให้การเชื่อมต่อเก่าๆฝ่อและหมดสภาพไป สมองจึงเกิดการสั่งการในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีการยั้งคิดมากขึ้น ไม่เป็นไปตามอัตโนมัติเหมือนแต่ก่อน ทำให้เกิดพฤติกรรมใหม่ๆที่พัฒนากว่าเดิม รอบคอบกว่าเดิม ช่วยให้แก้ปัญหาต่างๆได้ดีกว่าเดิม ช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีกว่าเดิม และที่สำคัญก็คือ ช่วยให้มีความรู้สึกสงบและเป็นสุขมากกว่าเดิมด้วยค่ะ